ตำรวจไซเบอร์ทลายเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ Macua888.com ยึดของกลางรถหรู นาฬิกา เงินสดเพียบ พลตำรวจโทไตรรงค์ ผิวพรรณ ผู้บัญชาการสพฐ.รักษาราชการแทนผู้บัญชาการสอท.พลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์ สุดสงวน รองผู้บัญชาการสอท.พลตำรวจตรีนิพนธ์ บุญเกิด ผบก.สอท.2 แถลงข่าวทลายเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ Macua888 จากการตรวจสอบพบว่าเว็บพนันออนไลน์ดังกล่าวมีการเปิดให้เล่นการพนันจึงรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้อง 11 ราย ได้แก่เจ้าของ 1 ราย ผู้ดูแลการเงิน 2 ราย พนักงานและบัญชีม้า 8 ราย ก่อนตรวจค้น 5 จุด ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล จับกุมนายอังกฤษ ซึ่งเป็นเจ้าของเว็บพนันอายุ 28 ปี พร้อมพวกที่แบ่งหน้าที่การทำงาน พร้อมทั้งของกลางเป็นรถยนต์มูลค่าประมาณ 30 ล้านบาท รถยนต์ Lamborghini มูลค่าประมาณ 25 ล้านบาท รถยนต์เท็กซัส 4 ที่นั่ง มูลค่าประมาณ 7,590,000 ล้านบาท รถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์จำนวน 1 คัน นาฬิการิชาร์ดมิลอีก 4 เรือน ปาเต้ฟิลิปอีก 3 เรือน โรเล็กซ์อีก 1 เรือน มูลค่า 47,500,000 บาท เงินสดอีกกว่า 6 ล้านบาท กำไลข้อมือคาเทียอีก 3 วง กระเป๋าแบรนด์เนม อาวุธปืนอีก 2 กระบอก โมเดลอาร์ตทอย รวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่า 110 ล้านบาท จากการสอบสวนให้การรับสารภาพและบางส่วนให้การภาคเศษว่าร่วมกระทำความผิดจริงโดยเล่นการพนันออนไลน์มาเป็นเวลานานกว่า 7 เดือน โดยมีสมาชิกผู้เล่นกว่า 117,000 คน มียอดหมุนเวียนกว่าปีละ 360 ล้านบาท ทั้งนี้จากการสืบสวนเชื่อว่าเว็บพนันดังกล่าวได้ตั้งชื่อเอาไว้เพื่อให้คล้ายกับเว็บพนันชื่อดังในอดีต อย่างเว็บพนันมาเก๊า 888 โดยสลับตัว A กับตัว U เพื่อดึงดูดลูกค้า จึงแจ้งข้อหาในความผิดฐาน ร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันเอาทรัพย์สินกันทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยไม่ได้รับอนุญาตและสมคบกัน โดยการตกลงกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงิน และได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงิน เหตุเพราะได้มีการสมคบกันและร่วมกันฟอกเงิน จึงดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป